มั่งมีสีสุข เฮ็ดหยังร่ำรวย ร่ำรวย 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 ร่ำรวยนะจ้า นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ตาฮักแท้ อันนี้สวนสัตว์ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ในสวนดอกกุหลาบจ้าพี่น้อง มาอยู่ในสวนดอกกุหลาบ มื้อนี้สิมาพรวนดินแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ดอกกุหลาบเนาะจ้ะเนาะ กะเป็นมื้อนี้แฟนไก่ลาวก็มาพร้อม มาจากตลาดนัด ลาวก็มาเฮ็ด ลาวเห็นไก่เฮ็ด ลาวก็มันเนาะจ้ะเนาะ เพราะลาวเป็นคนที่มักปลูกผักปลูกหยังคือกัน เอ้ย มักปลูกดอกไม้อิหยังคือกันจ้ะ มื้ออื่นพี่ชายน้องสาวเพิ่นสิมา แล้วเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดให้มันเรียบร้อยแหน่จักหน่อย ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิเอาบรรยากาศ เอาดอกสวนดอกกุหลาบเนี่ยมาฝากพี่น้องกันจ้า แล้วก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆเนาะจ้ะเนาะ ฝากพี่น้องเฮาไปเฮ็ดกันเลยค่ะ จ้าพี่น้อง เอาโดยรวมมาฝากพี่น้องกันก่อนนะจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นสวนกุหลาบ แล้วอันนี้สิทั้งเนี่ย โซนทั้งเนี่ยสิเป็นผสมเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นสิออกดอกก่อน แต่ไก่ก็บ่ได้มาบอกเด้อจ้ะว่ามันมีดอกอีหยังแน่ อันที่รู้ๆ this one อันนี้อีหยังเนี่ย lupin this one is lupin สิมีสีแดง Darling, I would like to have the darling, lupin or the long line there, I think that's beautiful เด้อ สิเอาสีขาวมาลง สิเอาสีขาวมาลงทั้งพี้เนาะจ้ะเนาะ มึงดู หญ้าเต็มเลยจ้ะ มื้อนี้ก็เลยสิมาทำความสะอาดแหน่จักหน่อย แล้วก็มาเฮ็ด เคลียร์สงเคลียร์สวนอีหยัง มื้ออันนี้ก็สิเอาลูพินสีขาว This one darling, this side, this one น่ะ we put lupin, yeah, that's quite good นะเนี่ย yeah ก็สิเอามาลงแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็เลย Yeah.
Those colours there.
Yeah, yellow one they have อันนั้นสวนคิมแอนดรูเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดสวนแบบงามเลยจ้ะ แต่ที่นี่พวกไก่บ่มีเวลา ไก่ก็เทิงอยากสิเฮ็ดสวนข้างนอกข้างใน มื้อนี้ก็เลยเสียสละเวลาจากสวนข้างในมาเฮ็ดข้างนอกแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ ให้มันแบบสะอาดสะอาดแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ อันนี้สิเป็นสวนกุหลาบ สวนผสม สวนดอกไม้ ข้างนี้สิเป็นสวนผสมดอกไม้อื่นๆเนาะจ๊ะเนาะ ทางนั้นก็สิเป็นกุหลาบหลายสี อุ้ย เบิ่งดูพุ้นล่ะ อันนั้น อันมันคายอัพ มันก็กำลังเริ่มสิงามแล้ว แฟนไก่ลาวก็มาเฮ็ด Darling, say hello everyone.
Hello.
What is one?
Green one.
You don't know this one, Timmy don't know. เราไม่ต้องถามทิมมี่นะคะ
I don't.
No.
Are they azaleas?
No, I don't know. I will show it out. Jane, she know, she tell me when we go to picking strawberry. พุ้นล่ะพี่น้อง Ooh, this one, this one roses.
This one for mom garden.
Mum's roses.
We dig. They're not dying, so they're digging.
No.
Yeah. พู้นล่ะพี่น้อง
We need to get some feed there, don't we?
Yeah. เบิ่งดูพี่น้อง อุ๊ย อันนี้เป็นสีแดง Next year I think they kind up the beautiful, you know.
Hopefully they'll meet in the middle.
Yeah. หอมบ่ บ่หอมจ้ะพี่น้อง บ่หอม แต่มันก็งามแหมจ้ะพี่น้อง แต่สิเป็นสีชมพู บัดทีนี้มันไก่ไปเปลี่ยน เพราะว่ามันอันสีชมพูน่ะมัน
They don't really smell those, do they?
No. When we buy it's
I thought it said scented.
I don't know. That one is บัดยามย่างออกจากสวน เข้าสวนเนี่ย หอมหอมเด้อจ้า สีส้มนะจ้ะพี่น้อง แบบงามมากๆ เลยจ้า โอ้ย สะออนก็อยากเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นเรียบร้อยแล้ว ก็ว่าสิบ่เฮ็ดเนาะ พอดีแฟนก็ลาวมาซอย ก็เลยอยากสิเฮ็ดวิดีโอเก็บไว้ This one อันนี้สิเป็นสี อุ้ย สีโอรสนะจ๊ะเนาะ สีโอรส แล้วก็อันนี้สิเป็นสีชมพู This one, what is color? This one โอรสอะ This one, what the color, this one?
Which one?
This one.
It's a sort of crimson-y thing, isn't it?
Yeah, beautiful.
Isn't it? Staggering, isn't it? That smells to die for.
Really? I don't smell too. อันนี้หอมจ้ะพี่น้อง แฟนไก่มาดมแล้วมันคือบ่หอม แบบแฟนไก่แล้วว่ามันหอม ไก่เลยดมเบิ่งมันหอมนะจ๊ะพี่ มาต่อ มาต่อ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นสีส้ม เบิ่งมันออกดอกเต็มเลย This one is so lovely, darling. <laughs> This one คือมันสะออนแหมจ้ะพี่น้อง คือมันสะออน สะออนคักสะออนแน่ พวกออกเต็มเลย นี่ไก่ก็เลยสิมาเนี่ย มาพรวนดินมาเฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อยแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอาปุ๋ยของกุหลาบเนี่ยมาใส่เนาะจ้ะเนาะ นี่ สวนก็อยากเฮ็ด เบิ่งดูเจ้าผู้หญ้าขึ้น บีทรูทด้วยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิมาอัปเดตสวนอยู่นี่พร้อมด้วยจ้ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสีชมพู นี่ สีส้มบักหลายหนึ่ง แต่ orange is quite a lot อันนี้สิเป็น อันนั้นสิเป็นคายอัพ อันนี้สิเป็นตั้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บักงามคักจ้ะพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นก็เลี้ยงบ่ค่อยยากเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเป็นทางเมืองหนาวบ่ สิเป็นบรรยากาศคือทางเหนือจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้ ยามซัมเมอร์เนี่ย ดอกไม้ทุกสิ่งทุกอย่างจะงามมากๆ เลยจ้ะ นี่ อุ้ย มันผสมผสานกันเนาะจ้ะเนาะ น่ะ อันนี้สีเหลือง สีเหลือง อันนี้สิเป็นสีโอรสติเนี่ย ว้า มีแต่งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่ เอาโดยรวมมาฝากพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็สิพาพี่น้องเฮ็ดสวนเด้อจ้ะ มื้อนี้สวนกุหลาบเนาะจ้ะเนาะ อันซุมนี้คันตัดออกเนาะ คันมันเป็นแบบนี้แล้วเฮาเฮ็ด เขาให้ตัดออก มื้อนี้ก็เลยสิมาพรุนต้นกุหลาบเนาะจ้ะเนาะ ต้นกุหลาบ ไก่สิเลือกแบบอันกลิ่นที่มัน ไก่สิเลือกอันดอกกุหลาบที่มันหอมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ rose garden นะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดไก่กะสิพาพี่น้องเฮ็ด เคลียร์สวน เคลียร์ ตัดแต่งให้พี่น้อง พาพี่น้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ปะพี่น้องเฮาไปเฮ็ดกันเลยค่ะ กูดบุหรี่บักใหญ่หนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง บ่เห็นฮะ ป๊าด beautiful เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน <laughs> สวนกุหลาบสิแล้ววะเนี่ย เบิ่งเด้อ กูดบุหรี่ <laughs> บักใหญ่หนึ่ง It's so big. I have to make it some ของน้องฝรั่ง ช่วงซัมเมอร์แบบนี้ผู้ใดก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะ เฮ็ดสวนดอกไม้ เฮ็ดสวนผักเนาะจ้ะ ไก่ก็เลยเสียสละจากการเฮ็ดสวนผักมื้อนี้มาเฮ็ดสวนกุหลาบแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องกัน เอาสวนกุหลาบมาฝากพี่น้องกันจ้า อันนี้บ่ค่อยงาม Wow. Can you walk here? Come. Please, thank you.
What's going on here?
He fall down.
Oh, but there's those pruning from the kitchen table.
Huh?
Those ones on the kitchen table, the new ones.
Where? Oh, no.
Those ones, the orange ones.
They have two, isn't it? Little bit down here, right? Yeah, that's it.
These will come out orange soon.
I know.
But I don't remember we had them last year, did we?
Yeah, every year. That one split, all split, isn't it? The soil is very good, the soil is very good, easy to do it, you know.
This soil, yeah.
Yeah, because the digging out. Lot later when we go have COVID, you know. We go have injection for the, and then we load and we have the COVID. There.
And then I'm going to put this on top now.
Oh, you not put this one further? You know?
I think it's just much the same.
You see? No, this one not compost, is it? This
All right, put your compost on first and I'll do that tomorrow.
No, we do now. When I finish the want to see. Yeah?
All right.
เดี๋ยวจะเอาคอมพอสต์จ้ะ เอาคอมพอสต์ใส่ไปก่อน แล้วก็อันนั้นมันสิสต็อปพวกหญ้าพวกหยังพร้อมจั่งซี้เนาะจ้ะ ไปพี่น้องเฮาเฮ็ดกันเลยค่ะ อู้ มื้อนี้ได้งานหลาย Very tidy. Yes, I always put this one already, isn't it?
No, it's probably the river. I just look.
Look good?
They look like that. Oh, it's for the what you call for the
Stop the weed.
For the sun, for the snow or something.
Stop Sun control.
You see, we stop the weed. พระสังฆจายนะจ้าพี่น้อง เห็นแล้วปกปักรักษาสวน มีความสุขแล้วและอุดมสมบูรณ์ค่ะ มั่งมีสีสุขเฮ็ดหยังร่ำรวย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 นะจ้า ร่ำรวยร่ำรวย เป็น duck duck นี่ก็เป็นไก่นะจ๊ะเป็นไก่ And this one you call the what is it you call?
Meerkat.
Meerkat อันนี้ meerkat นะคะ Meerkat.
You like meerkats?
อันนี้ sheep เด้ออันนี้ sheep เด้อโอ้ they broken แล้วเนี่ยโอ้ย sheep แล้วเนี่ยว่า they broken.
Very broken.
Yeah, the sheep. อันนี้ buy very proper for me.
Where did you get it from?
From Home Bargain.
I was surprised you got expensive.
วันสีขายไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเสียนไปเล็กก็จะ buy the new one.
Yeah, have a look online.
นี่เด้อเพื่อนก็ฮักแท้ แต่เล็ก is corner is lovely.
Your corner.
<laughs> For the one corner จะ happy happy นะจ๊ะพี่น้อง very happy นี่ Yeah, another compost you can put the things in. นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ตาฮักแต่อันนี้สวนสัตว์ด้วยเนี่ยนี่ก็มั่งพระสังฆจายแม่เยวิกกี้แล้วเอาให้นะจ๊ะแล้วก็อันนั้นก็สิเป็นมีสององค์นะจ๊ะเนาะมีสององค์ อันนี้ก็คือพระสังฆจายสององค์เลยนะจ้าอุดมสมบูรณ์นะจ้า <laughs> ตาฮักแต่พี่น้องโอ้ยดี มีความสุขมากๆ หลายๆเลยใส่หลายๆแล้วมันก็ดูสง่างามมันสิได้จ้ะพี่น้อง Yeah, proper. I love the corner there. I love the corner there. And
You done Mum's rose yet?
Oh yeah. I
I love that.
Yeah. Why not? Why not? It's the same compost. You look amazing.
This is what you put round your bamboo, isn't it?
Huh?
Your banana.
No, not this one. I put that one.
You do that one?
I did a lot of the soil.
I don't think we've got enough.
Huh?
We haven't got enough.
Why?
There's only two left now.
Does it matter when we go to
Yeah, we can get some more.
I think so.
We haven't done Mum's yet. Mum's rose.
นี่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮ็ดสวนกุหลาบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เฮ็ดกับแฟนก็ร่วมกัน ร่วมมือร่วมใจ ก็คือผลงานเฮาก็ออกมาเสร็จสิ้นไปด้วยดีเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งดู งามคักหนึ่งแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ เลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเฮ็ดสวนกุหลาบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แฟนไก่ลาวก็เอาใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่คอมโพสต์อีกเพิ่มอีกเนาะจ้า อันนั้นลาวก็ขีด This one for what, darling? For spray for bug
This kills bugs and black spot, but these leaves actually are very healthy.
Yeah, very good, isn't it?
Gonna be.
There lots of eat, water come to the hill, I think. อะไร
These, yeah. No, there's not much black spot on these, which is brilliant. Last year there was a lot.
Yeah. Very beautiful. นี่จ้ะพี่น้อง อู้ย ตื่นเต้นหลาย เฮ็ดแล้วเสร็จแล้วก็มีความสุขเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดสวนดอกไม้นั้นเฮ็ดให้ชีวิตจิตใจนี่เพลิดเพลินไปด้วยความสุขนะจ้า ที่เฮาได้ดูแลรักษาเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่บักหลายหนึ่ง นึกว่าแต่สินั่นเบิดแล้ว มื้อนี้ก็มาเฮ็ดก็ให้มีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่ สวนน้อยๆ อยู่หน้าบ้าน สวนดอกไม้น้อยๆ อยู่หน้าบ้านของเฮาเองเนาะจ้ะเนาะ อยู่หน้าบ้านสิเป็นสวนกุหลาบ ข้างหลังบ้านก็สิเป็นสวนผักสวนหยังของเฮาจ้ะ ชีวิตง่ายๆ ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดให้มันมีความสุขก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า ไก่สิได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาฝากพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องเข้าสวนเข้าหยังคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย darling.
Bye bye. Bye bye, everybody.
Bye.